อีกหนึ่งคันดีกว่าต้องบอกว่ามาจากสำนักโชคพอยต์
ครับ
คันนี้ไม่ได้ทำสีนะ ทำอะไรบ้าง
ทำ ช่วงล่างอย่างเดียวเลย ทำช่วงล่างคือ ทำสีช่วงล่างแล้วกัน
ครับ
เปลี่ยนมาทำสีช่วงล่างคือเป็นพ่นกันสนิมช่วงล่าง
อ๋อ
แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวป๋าไปจัดหนักอีกชุดหนึ่ง
คันนี้ที่ป่าได้เกิดมาว่ารถอะฟอร์จูเนอร์ซื้อมา 200,000 บาทแต่งให้ถึง
ใช่
300,000 วันนี้ครับในราคา
ครับ
15,000 บาทเราจัดชุดช่วงล่างให้มาดูครับ
ถามว่าทำเพราะอะไรคือของเดิมอ่ะ
ครับ
มันมีเนื้อที่หยาบอาจจะพ่นมาแล้วหลายๆรอบ
อย่างนี้พ่นมาแล้วก็ไม่ดีอะดิ
คือพ่นมาแล้วก็ดีอ่ะถ้าไม่พ่นมาอาจจะไม่ดีมากกว่านี้
อ๋อ
คือพ่นมาก็กันได้แล้วระดับหนึ่งแต่คราวนี้ที่มันแบบว่าคืออาจจะขึ้นแล้วพ่นทับใหม่หลายๆรอบมันทำ
หลายๆรอบ
ให้เนื้อเชสซีมันไม่สวยดีกว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีแต่ทำให้เนื้อเชสซีไม่สวย
ใช่ ใช่
ไม่ถูกใจเจ้าของรถ
ก็ ถูกต้องก็เลยมีการทำเป็น stage หนึ่งอย่างที่เราอธิบายไป
ใช่ ครับ
นะครับในราคา 15,000 บาทเนี่ยจะได้อะไรบ้างดีกว่า
ของเราก็คือจะมีการถอดพ่น
ครับ
ถอดพ่นก็คือ เพลาถอด
อืม
สปริงถอดออก
อืม
นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ปีกนก ต่างๆทั้งหมดเราถอดออกหมดเลยจานเบรกเราก็มีการทำสีใหม่แล้วก็มีการไปเจียจาน
ครับ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ถามว่าถอดอย่างนี้ทำไมต้องถอดดียังไง
ครับ
ดีคือว่าดีเพื่อว่าน็อตทุกตัว เรามีการเช็คใหม่และมีการ
อ๋อ
น็อตที่เสียเรามีการเปลี่ยนใหม่
ครับ
แล้วก็น็อตทุกตัวเราบิ้วใหม่
อืม
นะครับแล้วก็ถอดข้อดีจริงๆแล้วพวกอะไหล่ต่างๆพวกลูกหมงลูกหมากพวกนี้เราจะได้เช็คไปด้วยได้เลยทีเดียว
อ๋อคือน้ำหนึ่งใหม่ทีเดียวแหละ
ใช่ถูกต้อง
นะในส่วนอุปกรณ์ช่วงล่างที่สำคัญ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วในพ่นเนี่ยในชุดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยในเชสซีเราต้องพ่นเป็นยังไงบ้าง
เราก็คันนี้เลยนะ
ครับ
มีการเขาเรียกว่าปั่นเนื้อเก่าออกลอกเนื้อเก่าออก
อ่าอ่า เออหันไปดูหน่อยดีกว่า
เนื้อเก่าไปดูครับ
แล้วถ้าเราไม่ลอกเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือรถมีการทำมาหลายรอบ
ถ้าเราไม่ลอกเนี่ยมันก็คืออารมณ์เดิมอ่ะก็คือพื้นเก่าที่มันเป็นรอยหยาบหรือเป็นรอยสนิมพ่นกันสนิมมาหลายๆรอบ
จริงๆครับ อืม
มันก็พ่นทับอีกมันก็จะเป็นเนื้อหยาบอีกเหมือนเดิมื
อ มแล้ววันหนึ่งในเนื้อเก่าที่พ่นไปอ่ะมันจะออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ถูกต้องครับเนื้อใหม่อ่ะมันไม่หลุดหรอก
อ่า
เนื้อเก่าอาจจะหลุดออกคราวนี้ก็เราก็เลยมีการเคลียร์หน้าก็คือคันนี้นะเฉพาะคันนี้ก็คือ
อ๋อ ครับ อืมอืม
มีการลอกสีออก
อืม
มีการลอกสีเฉพาะที่มันเป็นแบบ
อืม
หนาๆจริงๆเลยอ่ะ
ใช่แต่ถ้าใครอยากบอกว่าอยากได้ใน stage หนึ่งเหมือนกันแต่อยากให้เราปั่นหน้าที่เห็นแบบคันนี้
อยากลอกแบบคันนี้เอาคันนี้เป็นตัวอย่าง
ใช่ อยากรอบแบบคันนี้แจ้งนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากในตัว
แจ้งได้
15,000 บาทอีกนิดนึง
ใช่ใช่ครับนิดหน่อย
นะครับเพิ่มอีกสัก 30,000
แต่ถ้าอยากให้มันเป็นแบบเนี้ยบแบบเขาเรียก step แบบ 100%
ครับ
ก็คืออีก step หนึ่งละ จะเป็น
100% ก็เป็นตัวในราคา 35,000
ใช่ครับใช่ครับ
แต่อันนั้นต้องยก body นะ
อันนั้นคือมันจะมีเขาเรียกว่าพ่วงมาเรื่อยๆเลยคือยก body ขึ้นมา
อ๋อไปดูด้านหลังหน่อยไปดูด้านหลังหน่อย
ใช่ครับ
นี่ โอ้โห
เนี่ยอย่างที่บอกครับก็คือเราลอกของเดิมออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ปั่นหน้าของเดิมออกไปแล้วเนี่ยเคลียร์หน้าผิวไปแล้วมันก็จะพ่นเข้าไปใหม่เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าเนื้อเหล็กแล้ว
เออ เออ
คราวนี้มันก็จะสวยเรียบเนียนเห็นไหมด้านข้างๆเห็นไหม
อ๋อ จริงๆถ้ามองแวบแรกเนี่ยดูดิเชสซีเนี่ยมันเงาสะท้อนแบบเห็นโครงหน้าเราได้เลยนะ
ใช่อารมณ์เหมือนรถใหม่ ในยุคนั้นอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวมารอชมครับว่ารวมร่างแล้วคันนี้จะใหม่อย่างที่เจ้าของอยากได้ไหม
ครับ
3 days later.
ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วในสำหรับ ฟอร์จูนเนอร์ ยก 2 นิ้วเต็ม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
เดิมระบบเป็นช่วงล่าง
นี่
stage หนึ่ง stage หนึ่งก็มีการบิวช่วงล่างครับ
ก็
บิวช่วงล่างแล้วก็ เปลี่ยนน็อตเป็นบางจุด
ครับ
นะเช่นน็อตตั้งศูนย์อะไรพวกนี้ เปลี่ยนเพื่อที่จะให้มันตั้งศูนย์ได้ดีขึ้นแล้วก็ขยับได้แบบปกติแล้วกัน
อันนี้ต้องบอกว่ารถอ่ะคือทำเสร็จแล้วนะแล้วก็เจ้าของรถนะครับป๋าโตได้มีการไปลอง test มาแล้วนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เขาก็โจมจนโอ้ทุกอย่างอ่ะ วันนี้ก็มารีวิวปิดให้ดูนะครับสำหรับคนที่
ครับ
สนใจ
ใช่ครับ
นะครับใน step แบบนี้โหดูดิ ในเรื่องความอวบอิ่มเนี่ย ผมบอกเลยว่าแม่ยางสเปคนี้กับความยกขนาดนี้นี่ สุดเลยนะ
สวยถือว่าสวยนะ
สวยนะ
เป็น25 85 16ใช่ครับเป็นขอบ16นิ้ว แม็กลายจ่าออสเลย
โอ้โห
ค่อนข้างที่จะหล่อมากใส่ snorkel TJM ตรงนี้
แว
สติ๊ก
บดูช่วงล่างหน่อยได้ไหมผมเห็น
ได้ คันนี้ก็
โช้คมันไม่เหมือนปกติเลยอ่ะ
คันนี้ชุดเต็มครับ มาคันนี้เป็น 2.5เป็น two way ด้วยนะ
ครับ ทูเว
two way ด้วยใช่ครับอันนี้ป่าโตจัดมาปีกนกน่าจะเป็นโชคพอยต์
ปีกนกอะไรอ่ะ อ๋อโอ้ยนี่
ใช่ครับ โอเค
คือ ด้วยช่วงล่างด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วผมว่าสวยนะดูด้านหลังหน่อยดีกว่า
ครับ มาด้านหลัง ก็จะเป็น step ยกแหละ
ครับ
ข้างหลังคันนี้น่าจะสุดเลยนะ เป็นบายพาสครับ
เดี๋ยวอันนี้เหรอ
ใช่ครับ เป็นบายพาส
ไอ้หลอดๆนี่ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็จะเป็นมีพวกดอกกันเซอะไรครบทุกอย่าง นะช่วงล่าง stage หนึ่งแบบเราไปคิวนะมีการพ่นกันสนิมใหม่แล้วก็บิวน็อตเห็นไหมค่อนข้างที่จะสวยงาม
ครับ มันก็ได้รายละเอียดแบบใหม่ๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับได้รายละเอียดแบบใหม่ๆแบบนี้
ก็เปลี่ยนบูทุกจุดลูกหมากทุกจุดเปลี่ยนใหม่หมด
จริงต้องบอกว่ารถเจ้าของร้านช่วงล่างเนี่ยไม่เทพได้ยังไงอ่ะ
ไม่เทียบได้ไงใช่แล้วก็เพิ่มเติมสีสันลายสไตล์แบบทรงลุงหน่อยก็คือจะเป็นลายที่เราจัดมานี่ครับ
ใช่ไหม สีสันสวยๆต้องมีครับประมาณนั้นแล้วก็
เรามีอยู่ประมาณ 3-4 ลายเนาะ ที่เราติดกันไป ใช่ครับ
วันนี้ มาบอกรายละเอียดก่อนว่าก่อนที่จะแบบใช้งานแบบยาวๆเนี่ยเราต้อง service อะไรไปบ้าง
ก็คันนี้ service ช่วงล่างเรียบร้อยนะตัวรถเรียบร้อยคันนี้มาถึงการใช้งานจริงแล้ว
ครับ
ก็อาจจะมีเสียงเข้าลมเข้าบ้างคันนี้ก็มีการอัปเกรดยางพวกยางชุดขอบประตูใหม่ทั้งหมด
โอ้โห
นี่ครับเป็น part แท้
part แท้หมดเลยนะ
part แท้ แท้เลยครับทุกชิ้น
หลักๆสมมติถ้าคนอยากเปลี่ยนเนี่ยนับชิ้นให้หน่อยได้ไหมกี่ชิ้นนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชิ้น
9 ชิ้นอ๋อเพราะว่าเป็นเลขคี่เพราะว่าฝาปิดท้ายด้วย
มีฝาปิดท้ายเพิ่มเข้ามาด้วยอันนี้คือเป็นยางในระบบห้องโดยสาร ทั้งหมด
งั้นโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ เราก็ต้องบอกว่าขอปิดคลิปคันนี้เลยดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับใครที่สนใจนะครับใน step การทำช่วงล่างแบบ stage หนึ่ง
stage หนึ่ง
นะครับกับในชุดช่วงล่างแบบเทพๆนะครับสนใจครับเบอร์โทรติดต่อครับ
0 9 1 9 1 5 6 5 4 5 ครับ
นะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อผมนะครับ 0841441991 นะครับก็ฝากคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถปาโตโชว์พอยต์ครับ
โชว์พอยต์ครับ
โอเคครับ